นะครับ
อะไรอ่ะปลาดาวเหรอ
เปลือกไข่ปลาฉลาม
ปลาดาว
ดาวทะเลปลิงทะเลนะครับผม
อันนี้ปลิงทะเลเหรอครับ
ใช่ค่ะตัวสีดำเป็นปลิงทะเลค่ะ
นี่สีดำๆด้านนี้เลย
อ๋อเอ้ยไม่
คุณลูกค้า
นึกว่าเล็ก
กล้าจับ
ค่ะ
น้องเห็นเปล่า
อยากจับไหมคะถ้าอยากจับต้องล้างมือด้านนู้นก่อนนะไม่จับ
จับไหม ไม่จับเหรอ
ไม่จับ
หรอ
นี่คนอยากจับอยู่นี่
ไม่น่ากลัว
ไปล้างมือก่อน จับไหมจิโน่ไปล้างมือก่อนถ้าจะจับ
มาล้างมือนี่ก่อนเลย
จับอะไรจับปลาดาวเหรอ น้องจับไหม เหรอ <laughs> น้องบีบแน่เลยแม่ว่า อันนี้คืออะไรคะ
สวัสดีค่ะอันนั้นจะเป็นเปลือกไข่ปลาฉลามค่ะคุณลูกค้า
เปลือกไข่อ๋อ
เป็นของฉลามกบค่ะเป็นสายพันธุ์เล็ก
เป็นโน่ไปไหนละโน่ไปล้างมือเดี๋ยวดูโน่จับนะเดี๋ยวดูโน่จับปลานะ เดี๋ยวโน่ไปล้างมืออยู่ เดี๋ยวเรามาดูโน่จับปลาดาวกัน
มีที่สี่อยู่ไหน เจอแล้วครับที่สี่แล้วต้องอยู่ข้างนอก
นี่ จิโน่มาแล้วจิโน่มาแล้ว
มาแล้วสุดหล่อขึ้นมาได้เลยครับแล้วก็
ดูจิโน่จับปลาดาวกัน
ที่เขา
ทำนิ้วมือสองนิ้วแบบนี้แล้วก็ลูบบนหลังเขาเบาๆได้เลยค่ะ
อ่ะลูก
ลูบเลยอันนี้ไม่น่ากลัวที่ตัวแข็งๆเหมือนหินเลย
ว้า
เปลือกไข่สามารถหยิบขึ้นมาดูได้เลยนะคะแล้วก็ตัวสีดำวันนี้ลองจับดูไหม
จับไหม
ไข่ปลาฉลาม
ใช้นิ้วแบบนี้แล้วก็ลูบหลังเขาเบาๆ
อ่ะ นิ้วชี้นิ้วชี้เอานิ้วชี้ลูก
เอาน้องจะจับด้วย
ตัวนี้ต้องลูบเบาๆนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะ
ส่วนทางนี้จะเป็นไข่ครับผมบางสายพันธุ์จะออกเป็นฟองก็มีนะครับผมแล้วแต่สายพันธุ์ของฉลามเขานะครับ
จับเบาๆจับเบา
จับเบาๆได้เพราะว่าปลิงทะเลเวลาที่เขาเครียดหรือตกใจเนี่ยเขาจะอาจจะปล่อยพิษออกมาได้ด้วยค่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับผมไม่ไข่ของเขานะครับก็จะมีเป็นใบเล็กนะครับผม
ไม่ได้น้องจับไม่ได้ลูกน้ องฟังยังไม่รู้เรื่องน้องจับไม่ได้หรอก
รู้สึกยังไงคะอันนี้ก็ลองจับได้นะ
บางสายพันธุ์ก็จะมีไข่ลักษณะคล้ายๆกับเป็นเกลียวของเหมือน
นี่เลย
อุ้ย
อุ้ย
นกก็มีนะครับผม
เอ้าจิโน่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ก็จะเป็นไข่ ลงไปใต้ทรายได้นะครับผม
มันคือมีแต่เปลือกแล้วใช่ไหม
มีแต่เปลือกแล้วค่ะตัวจริงจะฟักออกไปแล้ว
ก็ตอนที่เขาฟักออกมาใหม่ๆข้างในจะมีเป็นไข่แดงครับผมพร้อมกับตัวน้องเขานะครับเขาก็จะกินไข่แดงไปเรื่อยๆจนเขาแข็งแรงครับผมจึงค่อยออกมาครับ
อ่า
เอ้ยไม่โยนถึงหมา
ค่ะ ไม่โยนนะดักให้เราตกใจ ตอนนี้นะครับตัวนี้ลองจับอีกเปล่าใช้มือนี่ลูบบนหลังเขาเบาได้เลย
จะพาน้องไปล้างมือ <laughs> อยากจับ
มาไปล้างมือก่อนค่ะไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวให้น้องจับด้วย
ปลิงทะเลนี่จับได้ไหม
อะไรนะครับ
ปลิงทะเลนี่
ใช่ครับผม
ค่ะจับได้ค่ะคุณลูกค้าลูบเบาๆได้เลยค่ะ
จับได้ไหม
แต่ตอน
นี่
อยากรู้ปิงอยู่
นี้ตอนบ่าย 3 โมงจะเป็นตัวนาคตรงข้างๆนี้ก็มีนะครับผมตัวนาคนะครับ
เอ้ย
ปลิงทะเลจะตัวนุ่มๆค่ะ
บ่าย 3 โมงตัวนาคใช่ไหม
อยากจับอะไรอีกไหมคะตัวนี้จับอีกรอบก็ได้นะเขานอนอยู่
สัมผัสปลิงทะเลหรือยังครับมีปลิงทะเล
กล้าจับไป
ค่ะจับเปล่าลูบเบาๆตัวนุ่ม
ลองไหมครับนี่ลองหน่อยลองหน่อยนี่
มาจับไหม
สัมผัสให้ดูครับนี่เห็นไหมนุ่มมากเลย
เออ นี่นุ่มเนี่ย
ๆได้
พี่ก้องยังจับได้จับดูมาเร็ว
นี่ค่ะถูกต้องค่ะทำสองนิ้วแล้วก็ลูบเลย เก่งจังเล
จับมันยังไงพี่
ย
น่าจะเป็นตอน PK ตรงฝั่งที่มันลง
จิโน่ไม่จับปิงเหรอสีดำเนี่ย
ฝั่ง
อ๋อจะจับตัวใหญ่
เฮ้ยปิงไม่น่ากลัวนะ จับพี่ปิงอีกรอบก็ได้นะ
อ่ะจับไหมจับไหม นี่เดี๋ยวดูน้องจีน่าจับนะ
สวัสดีค่ะ
น้องจีน่าไม่กลัวอะไรเลย
จับเบาๆค่ะจับเบา
จับเบาๆนะคะนะเขาตกใจนะ ตัวสีดำปลิงทะเลก็จับได้นะคะ
ปลิงทะเลลองสัมผัสดูครับผมนี่นุ่มมากเลย
ๆเอาไหม จับเบาๆนะ
เบาๆนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับผม
นิ่มไหม
นิ่มไหมเอ่ย
นิ่มไหมคะ น้องไม่นิ่มเหรอ น้องนิ่มไหม
เดี๋ยวบ่าย 3 โมงตรงนะคะคุณลูกค้าตอนนี้เลยจะมีโชว์ให้อาหารตัวหน้าค่ะ ตรงสะพานไม้ด้านหลัง
อ๋อ ป่ะป่ะ
พอยังคะ
บายบายพี่ดาวก่อนได้ค่ะ
เจอกันอีก
อย่าลืมไปดูตัวหน้ากินข้าวนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกินข้าวแล้ว
ไปดูตัวหน้าไป
ป่ะ
ขอบคุณนะคะหยิบกุ้งหรือว่าล้างมืออีกรอบได้นะคะ
ต่อไปเราไปดูตัวนั้น
เพราะว่าเป็นน้ำทะเลจริง บ๊ายบาย
อ่ะเช็ดมือค่ะเช็ดมือ
สวัสดีครับข้างหลังรอแป๊บนึงนะ สวัสดีครับ ทำมือสองมือแบบนี้แล้วก็ลูบบนหลังเขาเบาๆได้
ไป
เนี่ยเดี๋ยวเขามีให้อาหารตรงนี้
อ๋ออ้าวตัวนาคตรงไหนอ่ะ
ก็เขาน่าจะพามามั้ง